พาไปดูประเด็นการเมืองกันบ้างค่ะ ต้องบอกเลยว่าพี่น้องชาวยะลาถือว่าต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะสำหรับการลงพื้นที่ค่ะของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ซึ่งเป็นประธานพรรคไทยสร้างไทยที่ได้มีโอกาสลงมาพบปะพี่น้องประชาชน รวมไปถึงค่ะก็ได้บอกด้วยนะคะว่าทางพรรคเนี่ยจะแก้ปัญหาด้วยหัวใจไม่ใช่กระบอกปืนค่ะ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ค่ะประธานพรรคไทยสร้างไทยพร้อมด้วยนายโภคินพลกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางพบปะพี่น้องประชาชนชาวยะลาบริเวณตลาดประชาชื่นถนนผังเมืองสี่เขตเทศบาลนครยะลาต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นตลาดขายอาหารยามค่ำคืนที่มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยนิยมออกมาจับจ่ายซื้ออาหารกันค่ะโดยคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้เดินทางพบปะพี่น้องประชาชนซึ่งรวมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อย่างเป็นกันเองโดยทันทีที่ประชาชนจำหน้าได้ว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์ต่างก็เดินทางนะขอเข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่กันเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งทางคณะก็ใช้เวลาในการพบปะพูดคุยที่ตลาดแห่งนี้เนี่ยอยู่ประมาณนานถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวขณะที่ประชาชนบางส่วนก็ได้มีการนำสิ่งของที่มีพ่อค้าแม่ค้านี่แหละค่ะขายอยู่ภายในตลาดประชาชื่นแห่งนี้เอาไปฝากค่ะให้คุณหญิงสุดารัตน์ติดไม้ติดมือกลับไปยังกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินที่ขายอยู่ภายในตลาดค่ะซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์นะคะหลังจากที่ได้รับของจากพี่น้องประชาชนค่ะก็เอ่ยปากด้วยนะคะบอกว่าอย่างนี้จะไม่ทำให้อ้วนได้ยังไงนะคะนอกจากนี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้ใช้โทรโข่งค่ะในการสื่อสารประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะเปิดตัวพรรคไทยสร้างไทยโดยระบุค่ะว่าเรื่องสำคัญที่สุดที่จะดำเนินการก็คือเรื่องแรกปากท้องของพี่น้องประชาชนเรื่องต่อมานั่นก็คือในเรื่องของความปลอดภัยพร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นและจะนำไปแก้ไขปัญหาในระบบของรัฐสภาต่อไปโดยเชื่อนะคะว่าทุกคนในพื้นที่เนี่ยต้องการความสันติสุขและต้องการความเท่าเทียมความเป็นธรรมเมื่อสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ก็จะสร้างความสันติสุขได้แน่นอนค่ะ